โอ้โหแทงมาลูกนี้หลุดเลยทันที โอ้ มงคลกุลส่งลูกนี้ไม่ดีครับหมายเลข8กิตศิลป์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งหมายเลข10หมายเลข10ที่หมายเลข8 8จิ้มมาหลุดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ยังติดแม่